นี่
ของกูแล้วของไอ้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 
สาม คนคนเออดูตัวสองตัวของเราตกหมดเลย
ไอ้ กู กูกูกูที่
แม่ไอ้ยี่สิบสองแม่ไอ้ยี่สิบสองนู้น
คนเดียวมันก็แหละ ของกูไม่ใช่ของมึงไอ้สี่มึงมาหาไอ้เด็ก
ไอ้ยี่สิบสี่ของยี่สิบสามแม่งกลางของผมคนเดียวเลยดู มัน มันมันกูอยากให้ท่านผู้ชมดูแม่งไอ้ยี่สิบสองก็สบายเลย ไอ้นี่แม่งก็สบายเลย แม่งดูดีนะ
ไปมึงถอยเลยไปมึงถอย
ดูยังไง ไอ้ยี่สิบกระโดดได้ได้สูงนะ
โอเคไม่สนใจละ
ดูได้ เฮ้ยดีนะดูดูนะ
เฮีย ไอ้เฮียเออทำอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยโย่เฮ้ยโย่ทำทำดูทำดูดูดูอะไรวะ
มันตอบกูสิมันตอบกูแล้วมันตอบกูแล้ว
เฮ้ยโย่โย่โย่
มันตอบกูแล้วตอบกูแล้ว
โย่โย่โย่มึงทำอะไรกันนะสี่เอ้ยยี่สามสี่ทำอะไรกันวะ
กูแล้ว ตอบกูแล้ว เราก็มันละก็มาจูบกันต่อว่าจูบมามึงต่อ
แม่งแบบ กูแบบแบบ กู
ต่อ
กู
มึงว่ากูต่อ
ขอกูไอ้เนี่ย
ต่อ
ตกให้มัน
กูต่อกูตอนนี้กูต่อ
แม่ง ใครไปลองเล่นก็เล่นได้นะที่ชื่อว่า
ต่อมาไอ้สัตว์กู
โซโซบา
กูต่อมึงกลับนะ
ไม่ค่อยมา
กูต่อมึงกลับ กูต่อมึงกลับกูต่อมึงกลับกูกูต่อมึงกลับ
โคตรฮา
กูคนเนี้ยมึงกระเดียด
ขอดูไม่คนนั้นนะ
กูกูไม่มายุ่ง
โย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 
กูคนเนี้ยไอ้สี่เขาต้องมาแดกกับกูหรอก
โย
กูกู
โย แม่ง
อ่ะก็พูด
โยโยของกูของกูของกูเนี่ย
ไอ้ไอ้สิบสองมันไอ้สองอยู่ไหนวะ
แม่งกดแม่งตกไอ้เหี้ยแม่งตก
แม่งกระโดดเข้าไปลูก ว่า ของกูของกูคนเดียวมันไม่ต้องไปยุ่งไอ้สี่
ต่อไปต่อไปเลยต่อไป
เหี้ย